เลขหกสิบเก้าคำรณบุญทองช่างต๊อกปาจิตหมายเลขสิบเอ็ดเบิร์ตนะจ๊ะหมายเลขหกสามเก้านะครับ X ช่าง X นครนายกหมายเลขหกสิบเก้านะครับแม็กหมวกเหล็กวินเทจอู่เถื่อนหมายเลขตองหนึ่งพานุภาพเกตวงนะครับแก้ว เล็กแก้วตาช่างโชคอยุธยาหมายเลขแปดสิบทศพลสุภักนะครับจาก ลิอาติกนะครับหมายเลขเก้าสิบเก่งนครนายกจากนครนายกเจ็ดสิบเก้ากิตติศักดิ์ช่างติ๊ก เขาชะโอยนะครับหมายเลขหนึ่งอานนท์วัดเมืองสามห้าหนึ่งสมพงษ์มงโตเก้าหนึ่งหนึ่ง อาจิรศักดิ์บอยปากช่องหกสำราญหงทองสองณัฐพงษ์พันธรรมสิบเอ็ดเบิร์ดสิบแปดณัฐพลเรียบร้อยทั้งหมดยี่สิบสามคันครับท่านผู้ชมครับสิบวิมาแล้ว สิบออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ตอนนี้เสียงกระหึ่มลั่นทุ่งออกไปแล้ว รุ่นซุปเปอร์คัพตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้อ้าวโค้งแรกอายกไปแล้วไปแล้วนะครับนี่นะครับเป็นวินเทจนะครับ วินเทจไม่เกินสามสิบเอ็ดปีนะครับสนั่นลั่นทุ่งไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอันดับหนึ่งเป็นใครนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับ เรียนให้ทราบดีๆนะครับรถวินเทจเนี่ยเพิ่งจะย้อนรอยถอยหลังเมื่อสักไม่เกินสามปีที่ผ่านมานะครับรถรุ่นนี้นะครับผมเรียนให้ทราบเลยเป็นรุ่นรถแข่ง ที่ในยุคเก้าสิบนะครับในอดีตดาวรุ่งนั้นเป็นวัฒนบรรทูลแช่มทองอาแช่มทองกุลเกตประสิทธิ์แท้จัง นครพนมพงเดชนรงค์กระต่ายทองนะครับแล้วอย่างรุ่นจออิสลามนะครับนี่นะครับ รุ่นนั้นนะครับเป็นนักแข่งใช้รถรุ่นนี้แข่งทั้งนั้น นะครับเขาเรียกว่าย้อนรอยถอยหลังครับท่านผู้ชมครับเพราะนั้นเรามา สามสี่ ปีหลังนี้เราก็เลยมาใช้คำว่าวินเทจสำหรับรถในรุ่นนี้ นะครับสำหรับรถในรุ่นนี้นะครับเรามาเปลี่ยนชื่อเป็นวินเทจมากำหนดอายุเอานะครับเพราะผมเชื่อได้เลยว่ารถรุ่นนี้อะไรของแต่งไม่ค่อยจะมีในเมืองไทยแล้วนะครับนอกจากจะจัดสรรหามาจากญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะครับเรากลับมาดูในจอภาพกันครับตอนนี้มอนิเตอร์ผมเริ่มขยับเข้ามาอีกครั้งนะครับผมก็ยังไม่เห็นเช่นเดิมนะครับเพราะเนื่องจากว่ามอนิเตอร์ที่ผมถ่ายทอดทั้งหมดนี้ผมยังหาไม่เจอเท่านั้น จับตาดูนะครับหมายเลขหกสิบเก้านะครับไม่รู้ว่าจะเป็นคำลนปูนทองอีกหรือเปล่า นะครับเมื่อกี้เข้าไปแล้วในรุ่นหนึ่ง นะครับใช้รถเอ็นดูไอใช้รถวินเทจนี่นะครับนะฮะ จะเป็นรถเขายุคนั้นเขาเรียกว่าเอนดูโร นะครับเอนดูโรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับแล้วก็จะมีถังมะละกอนะครับถังมะละกอนะครับนั่นก็ ยังอยู่ในรุ่นเดียวกันเลยนะครับจะเป็นรถยามาฮ่านะครับก็ ออกอากาศเขากันสักหน่อยนะครับเพราะในอดีตดาวรุ่งนั้นเขาเป็นรถยามาฮ่าจริงๆนะครับเป็นยามาฮ่าเอนดูโรนะครับป้ายรอบขึ้นมาแล้วครับอันดับที่หนึ่ง หกสิบเก้าอีกแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลยครับหกสิบเก้านะครับคำรณบุญทองแน่นอน ของมากของมากครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเป็นวินเทจ นะครับเป็นรถวินเทจนะครับเป็นรถที่ในยุค ยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับใช้แข่งขันนะครับเรียนท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ตั้งแต่รุ่น อดิเรกแซ่ลิม วัชระปัญญโมนะครับจอห์นอิสลาม นะครับเป็นนักแข่งที่อยู่ในเมืองไทยและก็อยู่แนวหน้าใช้รถรุ่นนี้แข่งขันในรุ่นยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะครับในยุคยุคนั้นๆเลยยุคต้นๆของรายการมอเตอร์คอร์สที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับผมมั่นใจว่าเกิดที่จังหวัดอุดรใช่ไหมสนามแข่งครั้งแรกของเมืองไทย น่าจะเป็นสมัย ทหารอเมริกันเข้ามาเมืองไทยนะครับเราจะมีการแข่งขันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ในช่วงช่วงนั้นนะครับ นะก็บอกทีมงานมาหน่อยนะครับทีมงานถ่ายทอดจอพี่แดงดำไปอีกแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ความสนุกสนานเราก็เดินทางกันมาถึงรุ่นที่สิบแล้วนะครับวันนี้เรามีทั้งหมดยี่สิบเก้ารุ่นด้วยกันนะครับเราจะไปกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับนักแข่งทีมแข่งนะครับที่อยู่ในสนามนะครับเรามีร้านค้าร้านอาหารนะครับห้องอาหารท่านผู้ชม ที่เดินทางมาอยู่ในสนามนะครับเรื่องอำนวยความสะดวกเรามีจัดสรรให้อยู่ด้านหลังเวทีทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ทางบ้านก็คงจะดูกันอย่างสบายตาท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามก็สนุกกับเกมการแข่งขันครับครับในรุ่นวินเทจอายุไม่เกินสามสิบเอ็ดปีผ่านสายตาท่านไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการกันอีกสักครู่เดียวนะครับว่าวินเทจสามสิบเอ็ดปีจะเป็นใครกันบ้างนะครับฝาก เอฟ ซี รอชมต่อครับสักครู่เดียวครับ